สาธุสาธุสาธุ สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัย ขอความเจ็บ ให้ไปอยู่กกไม้ใหญ่ขอความไข่ ให้ไปอยู่กลางวังขอปีขอเยือนขอเขื่อนขอคาย ขอเขานำมาขอเรานำมากูจะเขื่อนกูจะขัด กูจะจับออกไป อย่าเข้ามาไกล เสนามนทน สาธุสาธุสาธุ ควันลูกควันหลานควันบ้านควันเมืองเอ่ยมาละกู มาเข้าคู่ยา มาเข้าขาอย่าถอย หรือปีเจ้าอย่าอื่นหมื่นปีเจ้าอย่าไปไกล
โอ้ยห่วงลูกห่วงหลานนะแท้
ให้ควันแม่มาก็มาไวๆมาก็มา
โอ้
ควันพ่อ ทองคำของพ่อ
มา
โอ้ยโอ้ยใจ ควันพ่อ
เจ้าจะเผาได้ไหม
ทองคำ ของแม่
บ้านพวกเรือนพวกลูกพวกหลาน
มาอยู่ ก็เคยนอนมามาอยู่มอน ยอเคยนอนควันทองคำของแม่ อยู่ ไอ้อาอยู่เรือน ยังมาก้อนเสา มาอยู่เฝ้าเรือน ยังแมวพวงควันก็มาขึ้นมา ไม่ไหว ควันทองคำของพ่ออยู่
จะใส่สมุกสุขไว้ในห้อง งานการพอไม่ให้ต้องมาเฝ้าเลี้ยงน้องแม่ทองสุขเอ่ย เอาละเฮ ละชาขวัญทองคำของแม่นี่เอ่ย จะให้นางแท่นที่มาทองคำจะดึกดำไปเลย จงจันทร์ของพ่อนี่เอ่ย
ควัน จังของพ่อ เจ้าอย่ามัวพัดนี้ที่จากอย่ามัววัดภาค นอนตีปัก อย่ามัวไม่นี้อบอยู่ใจพุ่มไม่อย่ามัวไม่นอนเฝ้าไข่ ในพุ่มอย่าคาอย่าไปนอนน้ำเป็นเพื่อนป่า อย่าไปนอนน้ำเป็นเพื่อนเขา ให้กับเพื่อนเขาเคยอยู่ ให้กับอู่เขาเคยนอนให้มาไวๆลูกกันของพ่อนี่ ผูกมือซ้าย ให้ยืนควันมา จะผูกมือขวา ให้ยืนควันส่งให้จิตอ่อนนอนจำยง แล้วแม่ลูกจันทร์ของพ่อนี่เอ้ย นอนหลับ เจ้าข้าเอ้ย นอนหลับให้ได้เงินหมื่นก็นอนตื่นให้พบ จะเงินแสนเงินแสนแสนให้ได้เงินล้านลูกจันทร์ของพ่อนี่เอ้ย เจ้าข้าเอ้ยให้สวัสดี น้ำมีใจความเก็บอย่าให้เจ้าได้ ความใครอย่าให้เจ้ามีให้แกเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีให้มีคนเยินย่าให้มีที่ขาเยินตาม ก้าวกินซ้ายให้ตกเงาเงินจะก้าวกินขวา ให้ลูกจังตก หลุมทองลอยรับให้ลูกจัง ของพ่อ มีได้เงินหมื่นลูกจังนอนตื่นให้พบเงินแสนลูกจังจะเดินจังแค่ ขอให้พบเงินล้านบุญทานที่ได้ทำให้บุญจงจามโนรักษา เทวดา ตามคุ้มครองจะคึงอด ไปเรือคือเหนือลงใจ ให้ตลอดนกอดภัยให้มีทรัพย์ มีกิน ให้มีกิน มีใจปรารถนา สิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมความยังมุ่งมา่ปรารถนา มีลูกก็ขอให้เจ้ามีประกอบตัว มีผัวให้เจ้าประกอบใจทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จงมีความทุกกายทุกใจ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนให้ถือไม้เท่าทองก็บองยอดเพชรให้อายุมันควันยืน สักหมื่นพันปี พุทโธรักษาธัมโมรักษาขอให้อายุวันโยสุขังพลังพุทโธคัมมะ เอ็งอยู่ด้วยรักขันตุวิญญาทันตุอิติปิโยภควาเอ็งญาวาจา เอ็งอยู่ด้วย นะโมพุทธายะ